สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระกรุวัดเก๋งจีนนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ เป็นพระกรุที่เล่นสับสนกันมากเลยนะครับ คนถิ่นอื่นเอาพระที่เป็นลักษณะพระแบบนี้มายัดกุเป็นของวัดเก๋งจีนกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว วัดเก๋งจีนพิมพ์ของเขาจะไม่เหมือนของที่อื่นนะครับ พระแบบนี้ไม่ได้มีเฉพาะที่จังหวัดระยองอย่างเดียวนะครับ มีของที่อื่นก็มีนะครับ แต่ศิลปะ รูปแบบจะไม่เหมือนกันนะครับ จะเล่นยังไงก็ต้องเล่นให้ถูกนะครับ เล่นให้ถูกที่นะครับ หลายท่านเอาพระของที่อื่นนะครับ มายัดว่าเป็นกุของวัดเก๋งจีนนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ วัดเก๋งจีนจังหวัดระยอง มีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงหรือเนื้อเนื้อหาใกล้เคียงนะครับ แต่พิมพ์ทรงไม่ถูก ไม่ถูกวัดนะครับ ฉะนั้นจะเล่นต้องเลือกให้ดีนะครับ ว่าอันไหนเป็นของวัดเก๋งจีน หรืออันไหนเป็นของวัดอื่นนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นของเก๊นะครับ ส่วนของเก๊ก็มีนะครับ วัดเก๋งจีนนี่มีของปลอมด้วยนะครับ ของปลอมของเก๊ด้วยนะครับ แต่เป็นการถอดพิมพ์จากพิมพ์พระแท้ครับ การดูก็ดูเนื้อหา พิมพ์ทรง แล้วก็ธรรมชาติความเก่านะครับ ซึ่งของเก๊ยังห่างนะครับ ยังห่างทำไม่ค่อยเหมือน โดยเฉพาะพิมพ์นะครับทำไม่เหมือนเลย เพราะเกิดจากการถอดพิมพ์พระแท้ไปนะครับ ฉะนั้นพิมพ์จะตื้นนะครับ ยิ่งคนดูธรรมชาติพระเนื้อชินตะกั่วเป็นก็จะไม่โดนนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับ มีทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับ องค์บนเป็นพิมพ์ประธานพรนะครับ วันจันทร์นะครับ องค์ซ้ายมือนะครับ เป็นพิมพ์นาคปลก องค์กลางเป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ และองค์ขวามือนะครับ เป็นพิมพ์สมาธิชลูดนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์สมาธิที่ค่อนข้างหายากนะครับ พิมพ์นี้ พิมพ์สมาธิเท่าที่เห็นมีด้วยกันสามพิมพ์นะครับ ส่วนนาคปลกมีสองพิมพ์นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนพิมพ์ปางประธานพรนะครับ ส่วนมากเขาจะเอาพิมพ์เปิดโลกมาตัด แล้วก็ดึงมือขึ้นไปนะครับ จะมีแบบข้างเดียวก็มีนะครับ เป็นห้ามญาติ แล้วก็มีแบบดึงขึ้นไปเป็นสองข้างนะครับ เป็นห้ามสมุดนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์แล้วก็เป็นพิมพ์ในตัวเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นพิมพ์วันจันทร์จะมีอยู่ สามสี่ รูปแบบนะครับ ส่วนพิมพ์อื่นเท่าที่เห็นจะมีอย่างละบล็อกนะครับ พิมพ์นางกวักก็มีนะครับวันนี้นะครับ พิมพ์พระบาทก็มีนะครับ มีประมาณ สามสิบ พิมพ์ได้นะครับ แต่พิมพ์ทรงลักษณะศิลปะจะเป็นงานแบบเดียวกันทั้งหมดครับ โอเคครับวันนี้มาดูทีละองค์เลยนะครับ วันนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับพระกรุวัดเก๋งจีนนี่มี เนื้อเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ จะมีทั้งปิดทองและไม่ปิดทองนะครับ บางองค์ก็ทองทองหลุดไปนะครับ บางองค์เกิดสนิมแดงสนิมลูกว่านะครับแบบพระท่ากระดานเงี้ยนะครับ แล้วก็ออกเป็นชินเขียวก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับดูพิมพ์ชินตะกั่วที่เป็น ปิดทองก่อนนะครับ การปิดทองนี่เขาปิดในพิมพ์นะครับ ปิดทองเขาปิดในพิมพ์นะครับ คือเอาทองเปลววางที่แม่พิมพ์ก่อนแล้วก็เทพระลงไปนะครับ เทตะกั่วลงไปนะครับ ตะกั่วจุดหลอมเขาจะ หลอมเร็วกว่าทองนะครับฉะนั้น ทองจะติดอยู่นะครับทองจะไม่ทันหลอมนะครับ เพราะจุดหลอมของทอง จะสูงกว่าตะกั่วนะครับ เอาทองใส่ไปในแม่พิมพ์แล้วก็ตะกั่วเทลงไปเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นไม้กระดานนะครับเขาจะเอาไม้กระดานกดนะครับ ช่างเขาจะเอาไม้กระดานกด แล้วถอดออกมาจะมีการแต่งนะครับ มีการเซาะนะครับ เซาะแม่พิมพ์ครับ มีการเซาะแขนนี่นะครับทะลุออกไปนะครับ มีการตัดขอบนะครับ มีการตัดขอบ แบบพระของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับมีการตัดขอบนะครับ มีสิ่วตัด แต่งพระนะครับ มีสิ่วแต่งพระนะครับเนี่ยนะฮะยังมีรอยตัดอยู่นะครับ เอาสิ่วแต่งพระนะครับหลังจากออกจากแม่พิมพ์แล้วนะครับ จะมีการตกแต่งพระด้วยสิ่วบางองค์มีเจาะตาก็มีนะครับ เอาเหล็กแหลมๆเจาะนะครับเป็นลูกตานะครับก็มีนะครับ ที่สำคัญเลยพิมพ์ต้อง คมนะครับมีรายละเอียดนะครับ ส่วนของปลอมอ่ะเขาจะเอาพระแท้แบบนี้ไปถอดพิมพ์นะครับ ฉะนั้นเรื่องเรื่องรายละเอียดนะครับเรื่องสังคติพวกนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ พระเกศเห็นไหมฮะ ความคมชัดเนี่ยฮะสังคติตรงนี้ฮะเป็นสันนะครับแขนนะครับ พระต้องคมนะครับ พระมาจากบล็อกนะครับส่วนของปลอมเขาจะเอาพระแบบนี้ไปถอดพิมพ์นะครับเห็นด้านหลังอาจจะไม้กระดานนะครับ จะเป็นไม้กระดานต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ของปลอมมีนะครับแต่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับไม้กระดานของเขาไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเลยก็จะมีสิ่วตอกตัดนะครับ ตัดแต่งพระตามขอบพวกนี้นะครับ ก็จะมีสิ่วนะครับ จะมีรอยสิ่วแต่งพระนะครับ ให้สวยนะครับ สององค์แรกเป็นเนื้อตะกั่วปิดทองนะครับ มาดูที่เป็น ตะกั่ว ตะกั่วสนิมเขียวกันบ้างนะครับ วัดนี้มีตะกั่วสนิมเขียวด้วยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เป็นตะกั่วสนิมเขียวมีไขขึ้นนะครับ มีไขขึ้นนะครับ อาจจะเกิดจากความชื้นในการเก็บนะครับ เลยทำให้เกิดไข แล้วก็เป็นสนิมเขียวขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะหน้าตา ความคมของพิมพ์ยังมีนะครับ จะเป็นไขนะครับ อาจจะเป็นไขเห็นไหมครับ ไขเป็นสนิมเขียวครับ เป็นชิ้นสนิมเขียวนะครับ ข้างล่างยังมีทองติดบ้างนะครับ เห็นไหมฮะพวกนี้เขาจะเป็นชั้นเลยนะครับคมนะครับ ของปลอมจะตื้นไปนะครับ ของปลอมจะตื้นไปนะครับ แขนนะครับ แขนของพระ พระจะเป็นพิมพ์เปิดโลกนะครับ แล้วช่างเขาจะตัดเห็นไหมฮะ จะหล่อเกินมานิดนึงแล้วตัดตรงนี้นะครับแล้วดึงแขนขึ้นไปนะครับ ดึงแขนขึ้นไปแล้วพับออกพับออกแล้วต้องดึงตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ปกติจะเป็นเปิดโลกนะครับแล้วตัดตรงนี้นะครับดึงขึ้นไปนะครับแล้วก็ดัดออกมาอย่างนี้นะครับ คือดัดมาจากกุนะครับดัดมาแต่ สร้างครั้งแรกนะครับ ดัดมันตั้งแต่สร้างครั้งแรกนะครับมาดัดอีกทีนี่หักนะครับ มาดัดอีกครั้งนี่หักเลยนะครับเพราะตะกั่วเขาหมดยางไปแล้วนะครับตะกั่วหมดยางไปแล้วนะครับ พิมพ์ทรงต้องคมชัดนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงต้องคมชัดของแท้นะครับ เป็นบัวฟันป่านะครับตัวนี้นะครับ เป็นพระสมัยอยุธยาไอเป็นพระสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ด้านหลังกาบหมากรอยไม้เนี่ยต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะมีการเซาะ มีการเซาะตัด มีแต่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยฮะ มีการเซาะแต่งนะครับพระนะครับ มีการเซาะแต่งองค์นี้เป็น สนิมเขียวนะครับมีไข่นะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นสนิมแดงนะครับ พระสนิมแดงค่อนข้างเจอน้อยนะครับในกุนี้นะครับ ค่อนข้างเจอน้อยนะครับ มีนะครับ ชินตะกั่วสนิมแดงนะครับคือพระกูนี้เขาเป็นชินตะกั่วนะครับก็จะมีทั้งชินเขียว แบบตะกั่วไม่มีสนิมก็มีนะครับแต่ที่เป็นสนิมแดงเนี่ยเจอน้อยครับ อาจจะเกิดจากส่วนผสมนะครับ ที่มีโลหะอื่นเข้าไปนะครับ ทำให้พระเป็นสนิมแดงนะครับเห็นไหมฮะ ดูที่บาทนะครับเห็นไหมครับจะชัดเลยนะครับ เป็นสนิมลูกว่าเลยนะครับ พอเนื้อหลุดไปข้างในอาจจะเป็นสนิมแดงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เป็นสนิมแดงเจอน้อยครับ พบเจอน้อยนะครับเห็นไหมพิมพ์ แขนก็จะไขว้กันเลยนะครับ พิมพ์ต้องคมๆนะครับของปลอมมีนะครับ ของปลอมไม่คมแบบนี้นะครับพิมพ์นะครับ เห็นไหมฮะหูหน้าตานะครับ ของวัดเก๋งหน้าเขาจะกลมๆนะครับหน้าเป็นหน้าเป็นรูปไข่นะครับ รูปไข่กลมๆครับแบบนี้นะครับหน้าตาเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของกูนี้นะครับ เห็นไหมครับสนิมแดงนะครับ พระชินตะกั่วสนิมแดงนะครับพบเจอน้อยนะครับ พบเจอน้อยนะครับชินตะกั่วสนิมแดงวันนี้เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ ของแท้ต้องคมๆครับ ทีนี้จุดหนึ่งในการดูพระของกูนี้นะครับ คือปูนที่ติดตามองค์พระเนี่ยครับ จะออกสีเหลืองๆนะครับ เป็นปูนขาวบางก็ว่าเป็นปูนขาวผสมน้ำผึ้งนะครับ เลยออกเหลืองๆนะครับ ปูนจะเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปูนจะเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยนะครับ องค์ก็ติดมากองค์ก็ติดน้อยนะครับ เหมือนผงนะครับเหมือนผงแต่เป็นปูนขาวเนี่ยนะครับ เป็นปูนขาว แต่สีออกน้ำตาลนะครับ เหมือนน้ำตาลนะครับเห็นไหมฮะสีออกน้ำตาลนะครับ นะฮะตรงนี้ครับ มีทุกองค์ครับ วัดเก่งก็จะเป็นพระ ติดผนังโบสถ์นะครับ ติดผนังโบสถ์ผนังเจดีย์นะครับ ฉะนั้นเขาจะมีนะครับเห็นไหมครับ ปูนที่ติดปูนขาวที่ติดด้านหลังจะเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดทุกพิมพ์นะครับ เหมือนกันหมดทุกพิมพ์เลยนะครับ ดูไม่ยากครับวัดเก่งนะครับ ดูพิมพ์ให้ถูกนะครับรายละเอียดต้องคมชัดนะครับ รายละเอียดต้องคมชัดนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ ธรรมชาติดีๆนะครับพระนะครับ ธรรมชาติพระเก่านะครับ ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ อายุสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ สนิมแดงครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำวิธี ศึกษานะครับพระกุวัดเก๋งจีนนะครับ สวัสดีครับ